สวัสดีครับ ผมร้าน Meijiphone ภูเก็ตนะครับ วันนี้ลูกค้าก็มาตัวนี้เป็น iPad Air สอง นะครับ ลูกค้ามาทำการ เพิ่มความจุนะครับเพิ่มความจำในตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดิมๆมาเป็น สิบหกจิกนะครับ แต่ว่าลูกค้า อยากได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะครับ ตัวนี้ทางร้านก็สามารถ เพิ่มความจำให้ลูกค้าได้นะครับ ก็ก่อนที่เราจะทำการ เปลี่ยนตัวเม็ดแนนหรือตัวเม็ดความจำนะครับ ก็สเต็ปเดิมๆครับ ก็ต้องทำการ แกะจอออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ควรระวังก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ Air สอง แกะไม่ยาก ให้เรา ให้เราทำการแกะจากหัวก่อนนะครับ จากช่วงบนนะครับ กล้องบนนะครับ เอาชุด ปุ่มโฮมไว้ ไว้ไว้หลังสุดนะครับ มันจะแกะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วย ก็หลังจากเอาจอออกมาแล้วนะครับ ก็ ต้องมาทำการแกะสายแพรนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับต่างๆออกให้หมดก่อน แล้วเราก็จะได้ ทำการเอาตัวบอร์ดออกมาครับ ก่อนจะทำ iPad หรือแกะซ่อมบอร์ดนะครับ อย่าลืมนะครับขั้วแบตเตอรี่นะครับ ถอดก่อนออกทุกครั้งนะครับ หลังจากใส่จอก็ให้ระวังที่แบตเตอรี่ขั้วแบตเตอรี่นะครับไม่งั้น เครื่องของเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบหน้าจอนะครับ ไฟติดข้างนึงไม่ติดข้างนึงประมาณนี้นะครับหรือไฟดับไปเลย เครื่องช็อตไปเลยก็มี อย่าลืมนะครับ ทางร้านเขาก็รับซ่อมนะครับ iPad ทุกรุ่นนะครับ iPhone iPad อุปกรณ์ Apple นะครับ Apple ทั้งหมด ทางร้านซ่อมหมดนะครับ ถามว่าใช้เวลาการเปลี่ยน หน่วยความจำนานไหมที่จริงไม่นานนะครับแต่มันจะมาเสียเวลานะครับกับไอ้เนี่ยครับที่เราต้องแหะแหะตรงนู้นเปลี่ยนตรงนี้นะครับพวกสายแพรแกะบอร์ดออก แกะจอออกนะครับจะนานตรงนี้ครับ มันไม่เหมือนช่างในช่าง TikTok นะครับชอบบอกว่า รอรับได้เลยนะครับห้านาทีสิบนาทีมันเป็นไปไม่ได้นะครับ นะครับถ้าเห็นคลิปเต็มๆที่ผมทำนะครับมันมันใช้เวลานะครับเป็นงานละเอียด แฮะไม่ดีบอร์ดตาย ซี พี ยู เจ๊งอีกนะครับ ต้องระวังนะครับทีละทีละนิดแซะออกมา ทางผมก็จะใช้นะครับน้ำยา เอ เอช Wiping Solvent นะครับ เอ เอช หยอดเข้าไปก่อนนะครับเพื่อให้กาวที่มันยึดใต้บอร์ด มันละลายนะครับทำให้เอาบอร์ด ขึ้นมาง่ายนะครับปลอดภัยถ้าเราใช้แรงแซะออกมานะครับมันมีอาจจะมีผลต่อใต้ layer ของขา ซี พี ยู ได้นะครับตัวนี้ อย่าทำให้เครื่องเราเปิดไม่ติดอีกนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง แซะออกมาทีละนิดนะครับ ตรงนี้ต้อง มีความระมัดระวังนะครับสูง อันนี้ก็ทำการจับบอร์ดให้ให้มัน แน่นนะครับทำมัดทำแมงยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับช่างนะครับก็แนะนำให้ปิดนะครับอย่าประมาทนะครับ ปิดพวก ซี พี ยู พวกอะไรที่มันอยู่ใกล้ๆรอบ ไอ ซี ที่เราจะจะยกนะครับ ซะก่อน เพื่อไม่ให้ความร้อนนะครับไปโดน ไอ ซี ตัวอื่นเดี๋ยวเราจะหลงทางนะครับ ก่อนยก ไอ ซี แน่นะครับเราก็ต้องทำการเก็บกาวข้างๆออกให้หมด ถ้าเราไม่ยกออกครับ ตอนเราฮัดแนนแนนก็จะพาพวก C capacitor พวก R พวกนี้นะครับ register พวกนี้หลุดออกมาด้วย ทีนี้เอาใส่กลับกันยุ่งนะครับยากงั้นเราต้องเก็บกาวข้างๆรอบข้างๆออกก่อน ให้ตัวแนนแยกออกจาก อุปกรณ์ตัวเล็กๆนะครับ หลังจากเรา เคลียร์กาวข้างๆหมดแล้วนะครับทีนี้ก็ใช้ความร้อนนะครับเป่าลงไปนะครับเพื่อทำการยก เม็ดแนนนะครับเม็ดเก่าออกไปเม็ดตัวนี้เป็นเม็ดสิบหกจิกนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เปลี่ยนแนนเม็ดใหม่นะครับอออกมาแล้วนะครับตัวนี้เป็น เม็ดแนนเม็ดเก่า หลังจากยกออกนะครับเรายังไม่สามารถวางแนนเม็ดใหม่ลงไปได้นะครับเราต้องทำการเก็บกาวเก็บรายละเอียดทั้งหมด ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่าทำไมเราต้องเก็บตรงนี้ถ้าเราไม่เก็บนะครับเราวาง ไอ ซี เม็ดใหม่ลงไปไม่ได้นะครับขามันจะไม่เสมอกัน นี่ก็ผมจะใช้นะครับลวดซับตะกั่วนะครับซับตะกั่ว เก่าออกมาก่อน ตรงนี้ก็ต้องระวังให้มากที่สุดนะครับ ลวดซับจะต้องไม่ไปโดน ไอ ซี ข้างๆนะครับพวกมีดพวกนี้นะครับ ไม่ให้ไปโดนใน พวก ไอ ซี ตัวเล็กๆนะครับเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีปราณีตนะครับเอากาวแซะออก ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่ฝีมือของช่างแต่ละคนด้วยนะครับไม่สามารถทำได้เหมือนกันทุกคนนะครับตรงนี้มันต้องผ่านการ ฝึกฝนนะครับเรียนรู้มาเยอะๆนะครับไม่ถ้า ช่าง ใหม่ๆที่มาทำแล้วทำไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับดูคลิปนะครับว่าเก็บรายละเอียดให้ได้นะครับว่าต้องทำยังไงนะครับ เก็บไปเรียบร้อยเก็บไปสะอาดนะครับ หลังจาก เก็บกาวออกหมดออกหมดแล้วนะครับเราก็ทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะครับผม อันนี้ก็ใช้พวก เอ เอช นะครับน้ำยา เอ เอช คือมัน เอ เอช มันเป็นน้ำยาทำความสะอาดนะครับตัวนี้ กำจัดคราบไขมันนะครับอ่ะนี้ก็เป็นผมจะทำการเอาในเม็ดใหม่นะครับมาและทำการนะครับ รีบอนนะครับทำขาใหม่ให้มัน คือพอกขาใหม่นะครับไม่นั้นเราก็วางไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นในเม็ดใหม่นะขายังเป็นสีเหลืองอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็เราใช้หลักการคือใช้ตะกั่วเหลวนะครับ ใช้แผ่นเพลท หรือแผ่นสเต็มซิลนะครับทำ ทำขาขึ้นมาใหม่ ตัวนี้ยังยังไม่ได้ใช้ความร้อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้หัวแรงอ่ะเป่านะครับลงไป เพื่อให้ ตะกั่วมันแข็งตัวนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ตะกั่วแข็งตัวเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมที่จะไปวางแล้วครับ ก่อนวางเม็ดใหม่นะครับ เราก็ต้องใช้น้ำยาประสานนะครับ แปะลงไปที่บอร์ดก่อน จะทำการวางเม็ดแนนลงไปนะครับ วางให้ตรง mark นะครับ อย่าลืมหันหัวนะครับ มันจะมี mark อยู่นะครับ วางสลับกันไม่ได้นะครับผม ยกออกก็ใช้ความร้อนนะครับ วางกลับก็ต้องใช้ความร้อนเหมือนกันนะครับ แต่ความร้อนจะแตกต่างกันนะครับ หลังจากเราวางเม็ดแนนเสร็จแล้วนะครับ ก็เอามา เรามาทำการ ประกอบ บอร์ด กลับไปเหมือนเดิมครับ แล้วมาทำการ restore เครื่องนะครับ เพื่อให้เครื่องมันเปิดติดก่อน หลังจากเปิดติดแล้วนะครับ เราก็ทำการ กู้ไฟล์นะครับ กู้ไฟล์ ที่เรา backup เอาไว้ตั้งแต่ทีแรกของลูกค้านะครับ วิธีเพิ่มการเพิ่มความจำของ iPad นะครับ ข้อมูลลูกค้า ไม่หายนะครับ ข้อมูลยังอยู่ครบปกติ ไม่ต้องกลัวเรื่องข้อมูล ก่อนที่ จะ restore เครื่อง ผมแนะนำว่า ให้ใส่สายแพร ให้ครบทุกชิ้นนะครับ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่า ถ้าเราไม่ใส่สายแพรพวกกล้อง พวก เครื่องที่มันมีฟังก์ชันสแกนนะครับ เมื่อเรา restore ไปแล้ว ถ้าเราไม่ใช่ไม่ใส่อุปกรณ์พวกนี้ เครื่องจะสแกนลายนิ้วมือไม่ได้นะครับ บางตัวกล้องก็จะใช้ไม่ได้ Apple นะครับ ทาง Apple มันจะเช็คตรวจเช็คอุปกรณ์ที่มันสูญหายไปจากตัวเครื่องนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เราก็ต้องมา restore มาอีกรอบหนึ่ง นั้นเราก็ต้องใส่ให้ครบตั้งแต่ทีแรก เพื่อ ประหยัดเวลาของผมนะครับ ในการทำคลิปด้วย ในการ ไม่ต้องทำหลายรอบ สำหรับช่างนะครับ หน่วยความจำทางร้านเรามีนะครับ เรามีจำหน่าย ตรงรุ่นนะครับ เอาไปวางได้ แต่สำหรับลูกค้านะครับ ผมไม่ได้นำซื้อไปให้ให้ช่างทำนะครับ อันนี้อย่าเลยครับ ให้ช่างเขาจัดการเองนะครับ จากที่เห็นครับก็จะเสียเวลาส่วนมากก็เสียเวลากับพวกการประกอบเครื่องนี่แหละครับ แกะออกประกอบเข้าใส่น็อตใส่สายแพรนะครับ ตรงนี้ต้อง มันเลยต้องใช้เวลานะครับ มันไม่สามารถทำได้ภายในห้านาทีสิบนาทีเหมือนในใน TikTok ที่เขาทำนะครับ จะมาเสียเวลาตรงนี้นะครับ ที่ว่ามันทำนานๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ ใส่จอแล้วนะครับ ขั้นตอนจอแล้วเรามาทำการ restore เครื่องครับ เพื่อให้เครื่องเปิดติด ฝึกเอาไว้นะครับ ใส่น็อตขั้วแบตนะครับ เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าเครื่องเปิดติดให้ให้ให้ยกนะครับ ตัวบอร์ดขึ้นมาลอยมานิดนึงนะ ก่อนใส่จอนะครับ อย่าใส่จอ ตอนที่เครื่องเปิดติดหรือว่าแบตเตอรี่ ยังจ่ายไฟให้บอร์ดอยู่นะครับ อาจจะทำให้บอร์ดช็อตได้นะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็ทำการ restore นะครับ ตาม step restore เสร็จเครื่องเปิดติด พอเครื่องเปิดติดได้ ทีนี้เราก็มาทำการนะครับอ่ากู้นะครับ กู้ไฟล์กลับมาครับ ที่เรา backup เอาไว้ แค่นี้ก็ จบกระบวนการนะครับ รอให้กู้ข้อมูลให้เสร็จ หลังจากนั้นก็สามารถใช้เครื่องได้ปกติข้อมูลลูกค้า ไม่หายนะครับ สำหรับลูกค้าคนไหนอยากจะเพิ่มความจำนะครับ ก็สามารถติดต่อทางร้าน ครับ เข้ามาได้นะครับผม อาการนี้ก็ นัดล่วงหน้าผมมานิดนึงนะครับ ว่าจะเข้ามาตอนไหน เพราะว่าผมต้องทำเองลูกน้องไม่สามารถทำได้นะครับ อาการนี้ที่ร้าน บางครั้งผมต้องติดงานหลายๆตัวนะครับ ก็นัดกันมาล่วงหน้านิดนึงนะครับ อ่าทีนี้ก็มา setup นะครับ หลังจาก restore ไฟล์กลับไปแล้วนะครับกู้ไฟล์กลับไปแล้วก็มา setup เหมือนกับเรา restore เครื่องใหม่นะครับ แต่ว่าอันนี้ข้อมูลอยู่ครบนะครับ แค่ตั้งค่าทั่วไป อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ พวกไอคอนตรงนี้ใส่ iCloud กลับไปนะครับ เครื่องของเราก็จะสามารถใช้งาน ได้ปกติข้อมูลอยู่ครบนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับ ความจำในเครื่องของเรากลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกแล้วนะครับ สวัสดีครับ